สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีรอบประจำเดือน February หรือเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือน Valentine Month นะครับในปี 2564 หรือ 2021 นะ ขอ Happy Valentine's นะครับกับชาวราศีลีโอหรือชาวราศีสิงห์และชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ FC ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้ด้วยนะครับ ขอให้เทศกาลวาเลนไทน์นี้นะครับ ขอให้ชาวราศีสิงห์นะ แล้วก็ชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ FC ทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะสำเร็จในเรื่องของความรักแล้วกันนะครับ คิดปรารถนาสิ่งใดให้คุณสมหวังนะครับ ขอให้คุณมีคนมารักคุณเยอะๆนะครับมากๆในปีนี้ และขอให้คุณนั้นรู้จักในเรื่องของความรัก แล้วก็เผื่อแผ่ในเรื่องความรักให้กันและกันด้วยนะครับ และใครที่ยังโสดขอให้เจอ soulmate นะครับ และใครที่มีคู่อยู่แล้ว ขอให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นพัฒนาการไปในทิศทางที่ดีขึ้น จนถึงขนาดขั้นสำเร็จด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับในปีนี้รักแบบมีสตินะแล้วคิดก่อนพูดคิดก่อนทำแล้วก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะครับ แน่นอนครับ ยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยแล้วกันนะ ถือว่าจะเป็นค่าครูในการทำนาย หรือพยากรณ์ให้กับชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอนะครับและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือและกับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยในช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นค่าครูและเป็นกำลังใจให้กับ Tarot Man ด้วยนะครับ และท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ถ้าคุณถูกใจผลงานของผมก็สามารถที่กดกระดิ่งติดตาม และสามารถที่จะแชร์ในคลิปนี้ให้กับชาวราศีลีโอหรือราศีสิงห์เพื่อนคุณก็ได้นะและ FC ทุกๆท่านแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ คุณสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้ให้กับชาวราศีลีโอและราศีสิงห์ของเพื่อนคุณดูด้วยละกันนะ จะขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ เพราะว่าจะเป็นกำลังใจให้กับ Tarot Man ในการที่จะผลิตคลิปที่มีผลงานดีๆ ต่อไปนะครับแล้วก็เป็นผลงานที่มีคุณภาพสู่สายตาชาวทั้ง 12 ราศีแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะและแน่นอนนะครับว่าในเดือนนี้ Tarot Man ได้เปิดไพ่ให้หมดละ 5 ใบนะครับ ที่เห็นสำรับตรงหน้านั้นคือไพ่ The Star Tarot นะครับเป็น Second Edition หรือว่าเป็นเวอร์ชัน2นะครับ ก็คือ The Star Tarot เนี่ยเราได้เคยนำเสนอแล้วในช่วงของความรักความสัมพันธ์รอบปลายปีในปี 2563 นะครับ แต่รู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นใบค่อนข้างใหญ่ แต่สำหรับนี้ใน Edition 2 นั้นจะเป็นสำรับเล็กแล้วก็เป็นรุ่น borderless ด้วยคือตัดขอบนะครับ ดังนั้นมันจึงสะดวกสบายต่อการอ่านนะครับ ดังนั้นก็เป็นภาพที่เป็น Fantasy Colorful นะ ยังไงก็มานำเสนอให้นะครับในการ reading ความรักความสัมพันธ์ให้ชาวราศีสิงห์หรือ Leo ผนวกกับอีกหนึ่งสำรับก็คือ Talking to the Heaven นะครับ ก็คือเสียงพูดของสวรรค์เทวดานางฟ้า พลังงานจักรวาลของไพ่ Oracle นะครับซึ่งจะมา clarify ให้กับชาวราศีสิงห์หรือลีโอทั้งคนโสดและคนที่มีคู่รอบประจำเดือน February หรือเดือนกุมภาพันธ์นะฮะหรือ Valentine Month ในปี 2564 หรือ 2021 นี้นะครับเอาละเดี๋ยวเราดูคนโสดก่อนสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลีโอนะครับขอให้คุณเป็นคนโสดจริงๆนะคือยังไม่ได้คบใครคุณยังโสดอยู่นะครับเนื่องจากอิทธิพลของไพ่ The Star Tarot เนี่ยใน 5 ใบคุณเปิดได้เป็น Eight of Swords 8 8 ดาบนะฮะ Ace of Pentacles 1 เหรียญแล้วก็ Ace of Pentacles 8 เหรียญ Eight of Swords 1 ดาบ แล้วก็ไพ่ The Judgment นะครับนะหรือ Judgment นั่นเองนะ ดังนั้นคุณมีไพ่นะครับ8ดาบไพ่1เหรียญไพ่8เหรียญไพ่1ดาบแล้วก็ไพ่ The Judgment นะดังนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยถ้าดูแล้วกับคนโสดของชาวราศีสิงห์หรือลีโอเนี่ยในช่วงของตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้มีกระจิตกระใจ หรือว่าไม่ได้มีในลักษณะของความรู้สึกในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะผ่านประสบการณ์ในความรักที่ล้มเหลวผ่านมา มันจึงอาจทำให้คุณปิดใจหรือว่าคุณกลัวไปช่วงหนึ่งนะครับหรือคุณอาจจะมองความรักไปในแง่ negative ก็เป็นไปได้ ดังนั้นในเดือนนี้คุณอาจจะไม่ได้ใฝ่หาหรือว่าไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของความรัก มากเกินไป แต่ในทางเดียวกันในเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์หรือลีโอคุณกลับมีโอกาสในเรื่องของการเงิน มีโอกาสในเรื่องของการงาน หรือสิ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างโปรเจกต์หรือโครงการนะครับที่จะท้าทายคุณในรอบเดือนนี้นะ และคุณก็มีโอกาสที่จะขมักเขม้นในการที่คุณจะทำมัน หรือสรรสร้างมันนะครับให้มันเป็น สำเร็จอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะแม้กระทั่งว่าคุณอาจจะต้องแลกด้วยความเหนื่อยหรือแลกด้วยความมุมานะอุตสาหะหรือความอดทนอยู่พอสมควร แต่อยากจะบอกข่าวดีไว้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลีโอท่านไหนก็แล้วแต่ที่เป็นโสดนะในเดือนนี้ถ้าคุณคาดหวังในเรื่องการเงินการงาน และคุณได้ พยายามกับมันนะครับหรือทุ่มเทให้กับมันเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะมีเกณฑ์ในความสำเร็จค่อนข้างสูง เพราะว่าไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ judgment นะครับก็คือสิ่งอะไรที่คุณลงทุนลงแรงกระทำทำให้มันได้มา คุณจะได้มาอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะ ดังนั้นถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดด้วยนะครับดังนั้นนะครับไม่ว่าเดือนนี้ชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดเนี่ยจะมีใครเข้ามาหาคุณก็แล้วแต่ ดังนั้นในเดือนนี้คุณอาจจะยังไม่พร้อมกับการที่คุณจะเปิดใจกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในรอบเดือนนี้นะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนโสดจริงๆว่าตัวคุณเนี่ยพร้อมในเรื่องจิตใจเกี่ยวกับที่คุณจะเปิดความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามาไหม เป็นไปได้นะครับว่าในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ลีโอคนที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะสนุกสนานกับกิจกรรมที่คุณกำลังกระทำพยายามที่ทำให้มันสำเร็จ หรือโครงการหรือโปรเจกต์นะครับที่คุณต้องการทำให้มันสำเร็จเนี่ยคุณอาจจะทุ่มเท ทุ่มกายทุ่มใจแล้วก็ทุ่มแรงใจให้กับตรงนี้ซะมากกว่านะครับบางครั้งคุณอาจจะลืมคนที่เข้ามาสนคุณนะในรอบเดือนนี้อาจจะมีใครเป็นไปได้ ก็ได้นะว่าจะมีเกณฑ์ในการมาสนใจคุณแต่ว่าความสัมพันธ์นั้นยังไม่คืบหน้าหรือยังไม่เดินหน้าและพัฒนาสักเท่าไหร่ ดังนั้นคุณอาจจะเก็บเอาไว้ในใจก่อนนะครับแต่ยังอาจจะไม่ตอบรับหรือไม่สนองกับคนที่คุณเข้ามาชอบก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปได้นะครับว่าความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในรอบของเดือนกุมภาพันธ์นี้ดังนั้นในช่วงวาเลนไทน์ชาวราศีสิงห์หรือลีโอเนี่ยคนที่ยังโสดคุณอาจจะไม่ค่อยหมายกับเทศกาลนี้สักเท่าไหร่นะฮะและคุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเทศกาลวาเลนไทน์นั้นก็เหมือนกันดังนั้นคุณอาจจะให้ความรักกับตัวคุณเองมากขึ้นคุณอาจจะให้ความรักกับครอบครัวของคุณหรือเพื่อนฝูงของคุณที่คบอยู่นะครับดังนั้นเป็นไปได้ว่าชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดคุณอาจจะหันเวลาไป spend time กับเพื่อนคุณหรือครอบครัวคุณหรือกิจกรรมที่คุณอยากทำนั่นเองนะในรอบเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับดังนั้นในเดือนนี้คุณสังเกตดูว่าคุณอาจจะมีโอกาสอะไรที่ดีๆซึ่งมันรอคุณอยู่ข้างหน้าละและตัวคุณเองนั้นก็มีความ active ในตัวเองด้วยนะครับดังนั้นคุณจะมีความขยันจะมีความกระตือรือร้นกับในตัวเองที่อยากจะกระทำในสิ่งที่คุณนั้นอยากจะได้มาและที่สำคัญมันจะได้มาตามอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะครับดังนั้นในเดือนนี้จึงถือว่าเป็นเดือนที่ชิลๆสำหรับคนที่ยังโสดอยู่แล้วกันนะดังนั้นก็แล้วแต่นะครับยังไงก็แล้วแต่ถึงคุณจะคิดในเรื่องทางด้านความรักยังไงแต่ถ้าถามใจคุณลึกๆจริงๆแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดคุณยังไม่พร้อมในเรื่องความรักนะในรอบเดือนนี้ดังนั้นขอให้คุณนั้นจงเป็นตัวของตัวเองแล้วก็จงสบายใจนะครับ happy กับสิ่งของคุณที่คุณกระทำอยู่ละกัน ถึงแม้กระทั่งชาวราศีสิงห์บางท่านนะครับหรือบางเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนที่ยังโสดอาจจะชอบพอใจใครก็ตามแต่คุณก็ยังไม่ทุ่มเทยังขอเวลาในการดูใจกับใครไปก่อนก็ได้แต่ในหน้าไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมา5ใบก็ไม่ได้บ่งบอกในเรื่องของความรักนะครับว่าอาจจะมีใครเข้ามาไหมหรืออาจจะมีใครเข้ามาก็ได้ในรอบเดือนนี้นะดังนั้นผมขอให้ชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดคุณคาดหวังเรื่องอะไรก็ขอให้เดือนนี้จงเป็นเดือนที่สำเร็จและเป็นเดือนที่ถึงเส้นชัยของคุณสักทีนะฮะและใครที่กำลังรอข่าวเกี่ยวกับในเรื่องการเงินนะครับหรือว่าอาจจะรอเกี่ยวกับในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินในเรื่องของสถาบันการเงินเป็นไปได้ตั้งแต่วันที่1นะครับถึงวันที่15ของเดือน February หรือกุมภาพันธ์นี้คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีหรือมีเกณฑ์ในการอนุมัตินั่นเองนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะบางคนอาจจะคาดหวังในเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือว่าที่ดินนะฮะหรือเป็นบ้านอสังหาริมทรัพย์ยังไงก็แล้วแต่ถ้าดูแล้วมีเกณฑ์ที่คุณจะได้และเผลอๆคุณอาจจะยังมีเกณฑ์ในลักษณะของโชคลาภหรือการถูกหวยด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้บอกให้ดีใจนิดๆแล้วกันนะสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดนะครับยังไงทาโร่แมนก็ขอให้คุณนั้นมีความสุขกับการใช้ชีวิตในรอบเดือนนี้แล้วกันแล้วก็ Happy Valentine ด้วยนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับกับชาวราศีสิงห์หรือลีโอสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้าง ไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันก็ดีไม่แต่งงานกันก็ดีคบกันไปไปมาๆสถานภาพชัดเจนไม่ชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์นะครับหรือความรักหลายๆรูปแบบก็แล้วแต่ คุณต้องระมัดระวังในเรื่องทางด้านการผิดใจกันนะในช่วงตั้งแต่วันที่1นะครับ ถึงวันที่15ของเดือน February หรือกุมภาพันธ์ อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะสำหรับใครที่คบกันมานานนะครับระวังว่าคุณจะมีเกณฑ์ในการผิดใจกับคนรักของคุณหรือว่าคนรักของคุณนั้นอาจจะคล้ายๆเหมือนจะเข้ามา โกหกในเรื่องการเงินกับคุณนะครับอาจจะมาหลอกเงินคุณไปเพื่อไปทำอะไรบางอย่างนะซึ่งเมื่อถ้าชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอคนที่มีคู่อยู่แล้วมารู้ที่หลังเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกแต่ยังไงก็ตามนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างชาวราศีสิงห์กับคนรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยยังคงดำเนินหน้าไปในทิศทางที่ดี บางครั้งคนรักของชาวราศีสิงห์นะครับอาจจะเอาเงินไปใช้ในลักษณะของการไม่เป็นประโยชน์บ้างหรืออาจจะเป็นการลงทุนที่มันเป็นประโยชน์ก็ดีขอให้ชาวราศีสิงห์รู้ไว้เลยว่าเมื่อคุณอาจจะโดนรู้สึกเหมือนกับว่าโดนถูกทรยศในเรื่องของการเงินหรือว่าในเรื่องว่าเกี่ยวกับคำโกหกอะไรประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะปัญหามันจะเป็นในทิศทางไหนก็แล้วแต่นะอยากให้ชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่มีคู่อยู่แล้วขอให้คุณจงให้อภัยและอลุ่มอล่วยกับในเคสนั้นไปนะครับอย่าไปถือติดใจอะไรมากมายนะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คุณกับคนรักยังไงก็ไม่ได้มีเกณฑ์เลิกกันหรือมีมันคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดโกรธกันไปหรือมีประเด็นมีปัญหากันไปนะฮะคุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้มาคืนดีกันตั้งแต่ในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปก็คือหลังจากวันที่15ไปถึงวันที่28ของเดือน February หรือกุมภาพันธ์นั่นเองนะดังนั้นมันจะเสียเวลาเปล่าๆถ้าคุณจะเคืองกันหรืออะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นผมอยากให้ชาวราศีสิงห์หรือลีโอนั้นคิดให้ดีๆนะครับก่อนที่คุณจะพูดก่อนที่คุณจะปฏิบัติกับคนรักของคุณนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ในทางเดียวกันนะครับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่มีคู่อยู่แล้วคุณก็จะมีเกณฑ์ในการถูกหวยรวยเบอร์ก็ได้นะครับอาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะของความโชคดีแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของโอกาสดีๆและโชคของเรื่องการงาน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะครับอาจจะไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10ของเดือน February นะแต่ตั้งแต่วันที่11นะครับจนไปถึงวันที่20เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณจะหวานมากขึ้นจะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาอาจจะติดที่ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอาจจะทำงานหรือคนรักของชาวราศีสิงห์เองนั้นอาจจะทำงานไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าอาจจะอยู่ไกลกันนะครับบางครั้งความสัมพันธ์มันจะดูเงียบๆบ้างไม่ค่อยมีสีสันบ้างแต่คุณสองคนยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะและที่สำคัญนะครับใครที่คบหาดูใจกันมาพักหนึ่งแล้วในช่วงตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่28ของเดือน February เนี่ยคุณมีเกณฑ์ในการจะตัดสินใจว่าคุณจะเลือกคนนี้คบเป็นคนรักหรือไม่นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยผลจะออกมาในทิศทางค่อนข้างบวกนะฮะว่าคุณนั้นจะเลือกคนคนนี้แหละเป็นคู่ของคุณหรือว่าเลือกคนนี้ในการที่คุณจะคบหาดูใจด้วย หรือแม้กระทั่งคนรักของคุณเองนะฮะสำหรับชาวราศีสิงห์เองจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกคุณเป็นคนรักก็ได้ดังนั้นถ้าใครรอข่าวดีหรือรอฟังข่าวจากคนรักคุณอยู่นะว่าคนรักจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสที่คนรักของคุณนั้นจะเลือกคุณเป็นคนรักนะครับและจะมีเกณฑ์ในการปฏิความสัมพันธ์กันแล้วก็เริ่มต้นในความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย และสำหรับคนที่คบกันมานานหรือคู่ที่คบกันมานานนะครับอยากให้รู้ไว้เลยนะว่าคนคนนี้ที่คุณคบอยู่นั้นมีโอกาสที่จะเป็น soulmate ของคุณเพราะมันมีไพ่ของ judgment ขึ้นมาคือคุณสองคนเนี่ยไม่ว่าที่ผ่านมาจะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงนะครับจะเลิกกันไม่เลิกกันก็ดีนะถึงในเดือนนี้แม้กระทั่งคุณจะมีปัญหามีประเด็นต่างกันแต่คุณก็มีเกณฑ์ในการกลับมาคืนดีกันไม่เลิกกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในพื้นฐานระหว่างคุณสองคนในสภาพจิตใจพื้นฐานของคุณสองคนนั้นยังรักกันและกันและมีความห่วงหาอาทรและผูกพันกันอยู่มาก ดังนั้นผมอยากให้คุณประมวลหลายๆอย่างก่อนที่คุณจะตัดสินใจหรือพูดอะไรในทิศทางที่ไม่ดีกับคนรักของคุณหรือตัดสินใจในการที่จะลาจากคนรักของคุณนะครับ แง่งอนนั้นมันเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่งอนให้พองามแล้วกันนะ ยังไงอย่าถือเอาเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่มันเกิดขึ้น ระหว่างคุณกับคนรักสามารถที่จะเคลียร์กันได้ และโดยเฉพาะปัญหาที่มีประเด็นในเรื่องของมือที่ 3 มีความเป็นไปได้สูงว่าในครึ่งเดือนหลังนะฮะ หลังจากวันที่ 15 ถึงวันที่ 28 ของเดือน February เนี่ย คนรักของคุณจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกคุณเป็นตัวจริง และจะทิ้งอีกคนหนึ่งไปแน่นอนนะ อันนี้อยากให้รู้ไว้หรืออยากให้ดีใจไว้นะครับขอให้คุณนั้นทำตัวปฏิบัติเสมอต้นเสมอปลายกับคนรักของคุณละกัน และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความเป็นไปได้ เพราะจริง ๆ แล้วคุณอยู่ในใจเขาอยู่แล้ว เพราะจริง ๆ แล้วเขารักคุณอยู่แล้วนะครับ อยากให้ชาวราศีสิงห์หรือลีโอนั้นรู้เอาไว้ในตรงนี้ด้วยนะ ดังนั้นความสัมพันธ์ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 15 นะครับยันไปถึงวันที่ 28 ของเดือนกุมภาพันธ์นั้นจึงเป็นช่วงที่มีความสวีทมากๆ จริง ๆ แล้วหลังจากวันที่ 10 กุมภาพันธ์เนี่ยก็เริ่มดีแล้ว ดังนั้นเทศกาลความรักเนี่ยคุณสองคนมีโอกาสที่จะบอกรักกัน มีโอกาสที่จะเซอร์ไพรส์ซึ่งกันและกัน และมีโอกาสในการได้ spend time ซึ่งกันและกันด้วย หรือมีเวลาให้กันและกันนะครับ และมีหลาย ๆ คู่ของชาวราศีสิงห์กับคนรักชาวราศีสิงห์ที่จะมีเกณฑ์ในการพบปะเจอกันและใช้เวลาช่วงที่ดี ๆ ต่อกันในเทศกาลของ Valentine's ด้วย นะบางคนอาจจะบอกรักกันก็ได้นะครับในบางคู่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่คนรักของคุณนั้น ได้พูดความรู้สึกลึกๆ ที่เขาหรือเธอนั้นมีใจต่อคุณนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีขอให้คุณนั้นรักษาสัมพันธภาพ รักษาความเสมอต้นเสมอปลายของคุณที่คุณปฏิบัติตัวต่อคนรักของคุณนั้น เอาไว้ให้ดีในเดือนนี้ เพราะเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความเซอร์ไพรส์หรือการบอกรักอะไรที่ดีๆ แบบคุณไม่คาดฝันมาก่อน และทุกอย่างจะเป็นในพลังงานด้านบวกหมดนะครับ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีสิงห์หรือลีโอเนี่ยคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยขอให้คุณประคับประคองไปให้ดี และโดยเฉพาะผมอยากให้รู้ไว้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเจอใครก็แล้ว แต่จะเพิ่งพบเจอใครมาหรือจะรู้จักกันมานานแล้ว หรือจะคบกันไปไปมาๆยังไงก็แล้วแต่นะครับ อยากให้รู้ว่าคุณที่คุณคบมีชะตา มีเกณฑ์ที่จะเป็น soulmate หรือเป็นเนื้อคู่กัน มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นเนื้อคู่กันได้หลังจากนั้น หรือเขาคนนี้หรือเธอคนนี้มีโอกาสที่จะเป็น soulmate กันยังไงก็ไม่เลิกกันนะครับ ดังนั้นช่วงเวลานี้ช่วงเวลาณตรงนี้ในเดือนนี้ขอให้คุณทำให้ดีๆกับคนรักคุณละกัน และทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น นะฮะยังไงก็ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่มีคู่อยู่แล้วประสบความสำเร็จความรักด้วยละกันนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในไพ่ Talking to Heaven Oracle กันนะครับว่าพลังงานของฟากฟ้าด้านบนนะครับพลังงานของเทวดานางฟ้า หรือพลังงานจักรวาลบนฟ้าเนี่ยจะบอกหรือ clarify อะไรกับความลับให้กับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดในรอบเดือน February หรือกุมภาพันธ์ในเดือน Valentine Month 2564 นี้นะครับเดี๋ยว Tarot Man นั้นเปิดให้ 1 ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันมาลุ้นกันนะครับ I have a new understanding นะครับ I have a new understanding อ่ะแน่นอนครับ ชาวราศีสิงห์นะ คนที่ยังโสดหรือลีโอคนที่ยังโสดนะจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาหลาย ๆ อย่างนะครับ I have a new understanding มันหมายความว่าชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอคนที่ยังโสดนะ ที่ผ่านๆมาถึงคุณจะเจ็บช้ำน้ำใจ ถึงคุณจะก้าวพลาดที่ผ่านมานะครับ มีประสบการณ์อะไรที่ร้าย มีความรู้สึกที่ไม่ดี มีความรู้สึกที่แย่ๆ ณ ตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณมีความเข้าใจอะไรกับสถานการณ์หลาย ๆ เรื่องในเรื่องของความรักในทิศทางที่ดี และที่สำคัญ I have a new understanding หมายความว่าคุณมีสิ่งใหม่ ๆ ที่คุณเข้าใจหรือว่าคุณได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างแล้ว ผมคิดว่านะครับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดเนี่ยคุณเองนั้นณตอนเดือนนี้เนี่ยคุณน่าจะมีความสบายใจได้มากแล้ว เพราะว่าคุณเข้าใจตัวเอง คุณเข้าใจในความเป็นสัจธรรม คุณเข้าใจในลักษณะของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นรอบข้างว่า มีเกิดมีดับมีตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ มีเกิดและมีดับไปนะ ดังนั้น I have a new understanding หมายความว่าคุณมีความคิดที่เข้าใจใหม่ๆ คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ดังนั้นผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสด คุณอยู่แบบมีความสุขนะ ดังนั้นในเดือนนี้คุณจะเข้าใจอะไรก็แล้ว แต่คุณจะเข้าใจได้ถ่องแท้เลยทีเดียว และคุณก็สามารถที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณด้วยว่าคุณต้องการให้มันเกิดขึ้นไหมนะครับ ดังนั้นชีวิตเป็นของคุณดีไซน์ชีวิตของตัวคุณเองนะครับ I have a new understanding จึงเป็นเหตุผลใหม่ๆ หรือเป็นสิ่งที่คุณเข้าใจใหม่ๆ การเรียนรู้วิวัฒนาการอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของชีวิตของตัวคุณเองและไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับ ก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ และคุณนั้นก็จะเข้าใจและยอมรับ และอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะ ดังนั้น I have a new understanding ก็คือสิ่งใหม่ๆ ที่คุณได้เข้าใจ แต่มันเป็นสิ่งดี เป็นพลังงานที่ดีนะครับ ที่ชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดนั้น ควรจะต้องรับรู้ และควรจะมีความสุขกับมัน ที่คุณได้มาแค่นี้ก็ขอให้พอแค่นี้ก่อน ต่อไปอาจจะมีอะไรดีๆขึ้นใครจะรู้นะครับ แต่ณตอนนี้ณเดือนนี้ ณชั่วโมงนี้ด้วย ขอให้ชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่ยังโสดเนี่ยขอให้คุณมีความสุขนะครับ เท่านั้นเป็นพอ ถือว่าคุณทำอะไรเพื่อตัวเองเท่านั้นเป็นพอครับ เพราะว่าที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือประสบการณ์ที่ผ่านมามันได้สอนคุณทำให้คุณนั้นแข็งแกร่งขึ้นทำให้คุณนั้น strong ขึ้น ดังนั้นความสัมพันธ์ที่มันผ่านมามันอาจจะเป็น toxic หรือเป็นพิษนะครับ แต่ณตอนนี้มันไม่ได้เป็น toxic หรือเป็นพิษแล้วนะ ดังนั้นมันจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับตัวคุณ คุณเองจะมีเกณฑ์ในการระมัดระวังตัวหรือระมัดระวังใจ ในการที่คุณจะให้ใจใครมากขึ้น หรือความสัมพันธ์ในครั้งใหม่มากขึ้น แต่ก็เป็นการระวังแบบมีสตินะครับ และที่สำคัญคุณมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ ในรอบเดือนนี้ดังนั้น จงสนุกกับชีวิตของตัวคุณละกันนะฮะ ยังไงผมขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์หรือลีโอเจอคนดีๆนะ แล้วเจอสิ่งดีๆ คาดหวังเรื่องใดในเดือนนี้สมหวังนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่มีคู่อยู่แล้วกันบ้างนะ เดี๋ยวมาดูว่าพลังงานของ Talking to the Heaven Oracle นะครับว่าพลังงานของสวรรค์ เทวดานางฟ้าจะ clarify อะไรหรือบอกอะไรนะฮะ ให้กับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบเดือน February หรือกุมภาพันธ์หรือ Valentine Month 2504 หรือ 2021 นี้นะครับ <coughs> โทษฮะ We are soulmate oh my god ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับอ่ะไพ่คุณได้นะครับ มันบอกชี้ชัดเลยนะว่าคุณกับคนรักของคุณนะครับ เป็น soulmate กัน We are soulmate นะครับ อันนี้ไพ่บอกแล้วนะ คนที่คุณคบอยู่ปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะมีประเด็นไม่มีประเด็นกันยังไงก็แล้ว แต่เพิ่งคบกันหรือคบกันมานานแล้ว We are soulmate อยากให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณกับเขาหรือคุณกับเธอนั้นเป็น soulmate ด้วยกันและกัน ซึ่งกันและกัน ดังนั้นความรักความสัมพันธ์เลิกกันยากครับ เพราะคุณสองคนจะได้กลับมาคืนดีกัน คุณสองคนจะได้มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นเมื่อคุณรู้แล้ว we are soulmate คุณเป็นคู่แท้กันแล้ว ดังนั้นขอให้คุณปฏิบัติแล้วก็ทำในทิศทางที่ดีต่อคนรักของคุณ แล้วก็ทนุถนอมความรักประคองความรักของคุณให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกอย่างสามารถเคลียร์กันได้ เพียงขอให้คุณใช้สตินะฮะ แล้วก็คิดก่อนทำและคิดก่อนพูด คิดก่อนปฏิบัติ เท่านั้นก็จะโอเค ถามใจคุณเองนะครับว่าคุณรักเขาหรือเธอหรือเปล่า ถ้าคุณรักเขาหรือเธอแสดงออกในเรื่องความรัก เพราะว่า we are soulmate คุณกับเขาก็คือ soulmate ซึ่งกันและกัน หรือเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นไพ่ของ Talking Heaven นั้นฟันธงให้คุณแล้วนะ ก็ขอให้ความรักนะครับ ของชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่มีคู่อยู่แล้วนะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาทิศทางใดก็ตาม หรือไม่มีปัญหาก็ตาม อยากจะให้รู้ไว้เลยว่าคุณเป็น soulmate ซึ่งกันและกัน แล้วขอให้ความรักของคุณนั้นเคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะครับ เพราะคุณสองคนนั้นเป็น soulmate กันและยังต้องคบกันอีกนาน นะดังนั้นทาโร่แมนขอแสดงความดีใจด้วยกับชาวราศีสิงห์หรือลีโอคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับนะไม่ว่าคุณจะเพิ่งเจอหรือเจอมานานแล้ว we are soulmate คนนี้แหละเป็น soulmate ของคุณครับ ยังไงก็ขอให้คุณมีความมั่นใจและคิดดีปฏิบัติดีกับคนที่คุณคบอยู่ด้วย หรือคนรักของคุณด้วยนะครับ นี่คือภาพโดยรวมใน general นะครับในการอ่านความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์หรือราศีลีโอรอบประจำเดือน February หรือเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับหรือ 2021 ในเทศกาล Valentine Month นะทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วสำหรับชาวราศีสิงห์เลยนะครับทาโร่แมนหวังว่าในการอ่านครั้งนี้มันเป็นการอ่านแน่นอนแบบ general reading เป็นการอ่านในภาพโดยรวม ดังนั้นอาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะครับตรงบ้างไม่ตรงบ้างตรงนี้คุณอย่าไปแคร์มากมายถือว่าดูเพื่อความบันเทิงกัน แต่ถ้ามีพลังงานที่ตรงกันคำทำนายของทาโร่แมนนั้นในเดือนนี้ไปตรงกับคุณนะครับ คุณสามารถที่เอาไปดัดแปลงเอาไปปรับเปลี่ยนปรับประยุกต์ใช้ ถ้ามันมีปัญหาคุณก็มีการปรับประยุกต์ใช้ เพราะคุณรู้guideline หรือ guidance อยู่แล้วว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะหรือราศีลีโอทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ในรอบเดือน February นั้นมันจะเป็นในทิศทางไหนนะครับดังนั้นทาโร่แมนได้บอกคุณไปแล้ว เอาไปปฏิบัติเอง และสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลีโอนะครับและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ยังคงสับสนในเรื่องของความรัก หาทางออกในความรักไม่เจอ สามารถโทรเข้ามาจองคิวดูดวงกับทาโร่แมนได้นะครับไม่ว่าคุณจะ add ไลน์เข้ามา หรือโทรเข้ามาหรือคุณจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับก็สามารถที่จะ add เข้ามาดูดวงกันได้มาจองคิวกันได้ ผมยังมีคิวว่างๆ ให้กับชาวทั้ง 12 ราศีแล้วก็ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วย โดยไพ่ทาโร่ที่ผมมีและไพ่ Oracle นะครับที่มีหลายสำรับ ผมจะเป็น guidance เป็น guideline และเป็นคำตอบให้คุณเองในเรื่องของความรัก ซึ่งคุณจะต้องทึ่งว่าคุณจะหาทางออกได้ยังไง และความรักของคุณกับเขาหรือคุณกับเธอนั้นจะจบในทิศทางไหนนะครับยังไงลองเข้ามาดูกันแล้วกันนะยังไงจองคิวกันเข้ามานะครับยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นค่าครูให้ทาโร่แมนจะกราบขอบพระคุณมากๆและก็ขอให้เดือนวาเลนไทน์มันนี้จงเป็นเดือนที่มีความสำเร็จกับชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วและขอให้ปีนี้ชาวราศีสิงห์ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วประสบความสำเร็จเรื่องความรักที่แท้จริงเจอ soulmate ตัวจริงนะครับและขอให้ความรักของคุณนั้นราบรื่นไร้อุปสรรคหรือมีอุปสรรคก็ขอให้น้อยเท่าที่สุดนะครับ นะและขอให้คุณนั้นมีสติไม่ตามใจตัวเองนะครับแล้วก็คิดก่อนพูดและปฏิบัติเสมอนะ ขอ Happy Valentine กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับ รักษาสุขภาพนะครับชาวราศีสิงห์ Happy in lucky in game lucky in love นะครับ Happy Valentine ครับ สวัสดีครับ